เคยเป็นไหมเวลาที่ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วรู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเลยทันที อาการแบบนี้เกิดจากอะไรและเป็นอันตรายกับร่างกายหรือเปล่า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเคล็ดลับสุขภาพกับหมอยา ในคนที่ดื่มกาแฟแล้วมีอาการปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำนะคะ อาการเหล่านี้จริงๆแล้วก็เป็นอาการปกติค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ดื่มกาแฟเข้าไปนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเยอะหน่อยก็คืออาจจะท้องเสียได้เลยค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าในตัวกาแฟนั้นนะคะ มีทั้งคาเฟอีนอย่างที่เรารู้กันนะคะ และมีสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า chlorogenic acid ค่ะ ซึ่งเป็นกรดตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะ เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วนะคะ สารสองตัวนี้มีฤทธิ์ระบายอ่อนๆค่ะ ก็คือจะไปทำให้กล้ามเนื้อทางเดินอาหารนะคะ เกิดการหดแล้วก็คลายตัวค่ะ ตัวกรด chlorogenic acid นี่นะคะ มันจะไปกระตุ้นทำให้กระเพาะอาหารนั้นบีบตัว แล้วก็ส่งอาหารลงไปที่ลำไส้เล็กได้เร็วขึ้นค่ะ ทำให้เกิดการกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าแกสตรินฮอร์โมนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ลำไส้เล็กนั้นย้ายกากอาหารลงไปที่ลำไส้ใหญ่ได้เร็วขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกอยากถ่ายหลังจากที่ดื่มกาแฟค่ะ อาจจะระยะเวลาเป็นนาทีหรือบางคนก็อาจจะสักครึ่งชั่วโมงก็จะไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการกระตุ้นของฮอร์โมนที่ชื่อว่าโคลีซิสโตไคนินนะคะ ซึ่งจะทำให้น้ำดีนั้นหลั่งออกมาที่ลำไส้ได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งการหลั่งของน้ำดีออกมามากๆ ก็จะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ค่ะ หลายๆคนก็จะวิ่งเข้าห้องน้ำหลายครั้งเลยทีเดียวหลังจากที่ดื่มกาแฟเข้าไปค่ะ ทีนี้หลายๆคนก็สงสัยว่ามันจะเป็นแค่บางครั้งที่ดื่มกาแฟค่ะ ถ้าเป็นแค่บางครั้งที่ดื่มกาแฟก็เป็นได้จากหลายๆปัจจัยนะคะ เช่นอาจจะดื่มในตอนท้องว่าง ก็จะทำให้สารที่กระตุ้นลำไส้นั้นออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นค่ะ หรือบางทีก็เป็นกับบางยี่ห้อกาแฟหรือกับบางร้านนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นปริมาณกรดที่ว่านั้นนะคะ มีปริมาณมากน้อยแตกต่างกันไปได้ค่ะ หรือบางคนบอกว่าดื่มกาแฟแล้วมีอาการท้องเสียหรือว่าลำไส้ปั่นป่วนบ่อยๆ เลยไปดื่มกาแฟดีแคปแทนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำให้เกิดได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ากลไกนั้นมันไม่ได้เกิดจากคาเฟอีนเพียงอย่างเดียว เกิดจากกรดที่อยู่ในเมล็ดกาแฟได้ด้วยค่ะ ซึ่งความเซนส์หรือความไวของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ในคนที่เซนส์ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็แนะนำว่าอย่าดื่มกาแฟตอนท้องว่างนะคะ หรือว่าให้ค่อยๆจิบเอาทีละนิดทีละนิดค่ะ ไม่ใช่ดื่มรวดเดียวนะคะ อันนี้ก็จะกระตุ้นลำไส้ได้มากเลยนะคะ แต่บางคนก็คิดว่ามันก็เป็นประโยชน์นะคะ ในการที่จะกระตุ้นลำไส้ให้เคลื่อนตัวในตอนเช้าๆจะได้เข้าห้องน้ำเพื่อขับถ่าย ก็จะได้สะดวกไม่ต้องไปขับถ่ายระหว่างวันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะคะ ขึ้นกับร่างกายของแต่ละคนก็สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น ไลน์ แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้งสองช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ แอท บัณฑิตฟิสิโอ แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ